ผู้ชมครับ เอาเก้งครับผู้ชม มาอีก นี่ครับผู้ชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้เอกเช่นเคยนะครับกับหลังอู่ family นะครับ วันนี้เราอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับท่านผู้ชม มาตกปลานะครับ กับพี่บอดสองคนนะครับ ปลาที่เรามาตกวันนี้ก็ เป็นปลาสวายนะครับท่านผู้ชม เพิ่งมาถึงหมายประมาณสี่โมงนะครับท่านผู้ชม ปลาที่เรามาตกวันนี้มีปลาสวาย แล้วก็ ผมมาตกปลาหน้าดินนะครับท่านผู้ชม ตกปลาหน้าดินแล้วก็ ตกปลาสวาย สองคันนะครับ ลุ้นกันนะครับท่านผู้ชมว่าวันนี้เราจะหมานหรือเปล่านะครับ มาถึงมาถึงสายมากๆเลยครับท่านผู้ชม มาถึงประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ คอยลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะหมานหรือเปล่าวันนี้ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับท่านผู้ชม ลุ้นกันเลยครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเตรียมที่สามนะครับ หางแดงนะครับ <laughs> มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ เตรียมที่สามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่นะครับมีแต่ตัวเล็ก โมเหนียวเขาก่อน ปลากินข้างนอก เดินทางต่อครับท่านผู้ชมครับย้ายใหม่นะครับ ไปครับท่านผู้ชมเดินทางต่อนะครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะครับ สกอร์ของเราก็ยังสามแต้มอยู่นะครับสกอร์ผมพี่บอดยังไม่ได้ปลดล็อกปลาสักตัวเลยนะครับ ผมได้ปลาหางแดงสามตัวแล้วครับท่านผู้ชม คอยลุ้นกันนะครับ ว่าวันนี้จะมีสกอร์เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับท่านผู้ชม
โอ้โหก็
ปลากินนะครับท่านผู้ชม
กุ้งตอบ
อู้มาแล้วครับท่านผู้ชมมาตะโกครับแต้มแรกครับ มันแล้วครับวันนี้ อู้ ท่านผู้ชมครับ
เอาอยู่ไหม
ปลาเก้งครับท่านผู้ชมอู้
เฮ้ยกล่องมันแทง
เนี่ยครับท่านผู้ชมปลาเก้งนะครับ ผมว่าแล้วปลากินนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เนี่ย เนี่ยครับ อู้ อู้ตัวใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับมานะครับหมานหมานครับแต้มแรกครับปลดล็อกได้เลยครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมครับแต้มแรกนะครับ ปลาเก้งนะครับภาษาภาษาบ้านผมเรียกปลาเก้งนะครับ ภาษากลางเรียกปลากระมังนะครับท่านผู้ชม
ปตะโก
ปลดล็อกได้แล้วครับท่านผู้ชม มีกำลังใจเพิ่มขึ้นอีกแล้วครับ สู้ต่อไปครับท่านผู้ชม สี่ตัวแล้วครับผม <laughs> ที่บอร์ดยังไม่ได้วัดตั้งตัว ผมได้สี่แล้วนะครับนับนับนับทุกตัวครับท่านผู้ชม ปลากินนี่นะครับท่านผู้ชมครับ แมนบ่ น่าจะใช่นะ
เห็นแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตึงก่อน โอ้โห อ่าไม่กิน <laughs> เก็บเบ็ดย้ายใหม่นะครับท่านผู้ชม
หมายหมายนะอยู่ไม่ได้นะ
ย้ายไปเรื่อยๆนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาของเรามีปลาเยอะนะครับ ปลาธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม เราไม่สามารถเดาได้ว่า ปลามันจะกินตอนไหนนะครับหรือว่าเหยื่อดีขนาดไหนถ้า มันขึ้นอยู่กับสภาพสภาพอากาศด้วยนะครับท่านผู้ชมสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ มันไม่เหมือนปลาบ่อนะครับท่านผู้ชมปลาธรรมชาติ ถ้าน้ำไม่ดีน้ำเสียหรือว่าน้ำไม่เดินก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ตัวก็สูงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเป็นปลาธรรมชาตินะครับท่านผู้ชม สามารถ คาดเดาหรือว่า อันนี้ได้นะครับ คอยลุ้นกันต่อนะครับเดี๋ยวผมเก็บเบ็ดแล้วก็ย้ายใหม่นะครับท่านผู้ชม เอ่อติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองครึ่งนะครับ สกอร์ของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม <laughs> สองแต้มครับ น้ำตอนนี้ก็ น้ำทรงนะครับท่านผู้ชมไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศที่สวยนะครับข้างหลังก็จะมีเรือโป๊ะเรือลากสินค้านะครับท่านผู้ชม ไม่ ดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้อากาศไม่ร้อนเลยครับ อุปสรรคของเราอย่างเดียวก็คือปลาไม่กินนะครับท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมีหมันกอเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่านะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับเหยื่อของผม มีขนมปังขนมปังป่นนะครับท่านผู้ชม มีขนมปังป่นแล้วก็มีลำ มีอะไรอีก ขนมปังป่นลำแล้วก็หัวเชื้อนะครับ นี่ครับปั้นนะครับ ชมครับ แล้วก็เกี่ยวมันหมูนะครับท่านผู้ชม เดินทางกลับนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะมีเรือโป๊ะเรือลากสินค้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับหมายของเรา บรรยากาศดีมากนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับหมายของเราแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ วันนี้สภาพอากาศแปรปรวนนะครับท่านผู้ชมลมหนาวมาแล้วก็ จะมีคลื่นแรงแบบนี้นะครับ ไปครับกลับแล้วครับท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หลังอู่ family ด้วยนะครับ น้ำเค็มที่เราอ่ะคนเนี้ย ได้สปาสังฆวาส ถ้าปราบไม่ขึ้นครับ ถ้าปราบไม่ขึ้นไปตอนไหน
เอาไว้ไว้ไหนเธอเก็บเองอะลูกไปเถอะ ลูกเก็บเองอะ
ไม่ยาก
มันมีปลาเปล่า
มีครับมี
เอาไปด้วย
ครับมัน